พี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม ของเล่นยุคเก้าสิบด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเคยเล่นพี่น้องนี่ โอ้ยสมัยตะกี้ม่วนเด้อพี่น้องเด้อใส่ลูกแก๊ปพี่น้อง แล้วก็โยนขึ้นฟ้า นี่ตกมาใส่พื้นปูนก็สิแตกเป้งๆเลยพี่น้องเด้อนี่ ใครเคยเล่นเนี่ยพี่น้องนี่ สมัยก่อนนี่หากันวุ่นเด้อพี่น้องเด้อเด้อนี่ เอ้ยนี่พี่น้อง ผมก็ ตะปูผมก็หาบ่พอพี่น้องก็เลยเหล็กเหล็กหลายๆเส้นมาดัดแปลงนะพี่น้องนะ ทดแทนตะปูพี่น้อง ถ้ามีลูกแก๊ปก็สิดังคือกันเลยพี่น้องนี่ ตามหลักต้องเป็นตะปูตะปูตัด นี่ ถือว่าโอเคพี่น้องอันนี้เป็นการย้อนวันพี่น้องเด้อ นี่ ผู้ใดเคยเล่นแน่พี่น้องนี่ สุดยอดเด้อสมัยนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ปอฟางก็สามารถเอาใส่ได้หลายสีพี่น้องเด้อถ้ามีหลายสีก็แต่งหลายสีก็สิงามเหมือนกันพี่น้อง ผมก็ โดนๆได้เฮ็ดพี่น้องนี่ก็บ่ได้เล่นมาประมาณอู้ยหลายปีแฮงพี่น้อง น่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีได้พี่น้องย้อนมันว่านขึ้นหลังพี่น้อง ยี่สิบกว่าปีหรือหรือสามสิบปีพุ่นล่ะคือ นี่คร่าวๆพี่น้องมันก็โดนเติมเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องนี่ บ่ได้เคยเล่นคอมเมนต์มาได้พี่น้องแล้วว่าม่วนบ่ได้พี่น้องนะขอบคุณครับสวัสดีครับ